เนตอนรถเป็นอะไรราไปเจออะไรไม่รู้อ่ะตีนะจะขอไม่ใช่กูไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหมขอไม่ได้ใช่ไหมจะเป็นอะไรไม่รู้ยิาตีฉันไม่ได้เดียวอยู่เดี๋ยวนี้นะได้ข่าว่าแถวนี้เจ๋งใครก็ได้ช่วยหยุดผมสิให้กูเองอ่ะปิดประตูแบบช้าๆโอ้อยก็ปิดไม่ได้แล้นี่นาหลุดได้ไงเนี่ยวันนี้ถดือของมาหนักจังเลยโอ้อยอ้ย อะีลผมเพิ่งออกรถมาใหม่ครับคุณผู้ชมเอออ้อยเกือบคว่ำบ้าเอ้ยโอยใครก็ได้หยุดผมจริหิวูจังเลยออกไปหาอะไรกินก่อนนะเออทไมไม่นะถ้าถึงบ้านสักทีไปหาเมียดีกว่าได้เวลาออกเชียวร์อยู่อยู่ดีนะได้เวลาหนีเจ้าของเชียวแล้วเว้ยไปแล้วเจอกันเดี๋ยวเอ้ยจะไปไหนเนี่ยอยอยู่ก่อนครับเดี๋ยวผมไปเจอนรถเล้วเฮ้ย เติมน้ำมันสักหน่อยจากยี่สิบเปอร์แ f e เจ้านายเผือกูไปละเอาไปช้อปปิ้งสักหน่อยดีกว่าเฮ้ยเครื่องดูดฝุ่นตาไปได้ไงเนี่ยมีประตูห้องโอ๋อ้องทั้งบ้านเลยอ๋อของมาเก็บสักหน่อยเอ้ยโอ้โหแรงกูเยอะขนาดนี้เลยเนี่ยวลาโชว์สเต็ปเทพอ้าวอ้หัวโดสวัสดีค่ะเป็นไงคะฉันโดนอ้า ได้เวลาโชว์สาวโอ้ยผมเอานี้ล้วครับเจ้าจ่ายตังค์แป๊บโอ้ต่อเติมบ้านใหม่อืมเออขอปลาตัวใหญ่เลยเพื่อนเด้ออุ้ยอ่ะขยะเต็มแล้วแต่เวลาเอาไปทิ้งเฮ้ยเฮ้ยลืมอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเด้งหนึ่งอ่ะจะเด้งหนึ่งสักหน่อย เ,เดี๋ยวฉันมานะเพออื่อนอ่อนหัดว่าดูฉันนี่นะหล่นมาทางไม่ดานเลยเพื่อนโคตรโหดเฮ้ยเมื่อคือนดื่มหนักไปหน่อยโอ้โหโอ้โ,โอ้เฮ้ยสั่งเมาเลยกลุ้ามาจะร้องหรือเปล่าเพื่อนเอาเน้าเชื่อใจฉันโอ้โยเฮียอะไรเนี่ยโอ๋อผังหมดเลยแม่เอ้ยงานกูก็ไม่เสร็จไม่เสร็จไม่เสร็จคนเลยฉันซวยไหมให้ปัดผมสักหน่อยโอ้ยจัหวัดผู้ชายสักหน่อย เดี๋ยวเวลาจัดของรอลูกค้าเข้าเฮ้ยยากยังเย็นยังเลยเอ้าเอาโควลุบหมดเลยวิธีการตกปลาแบบพจน์ก่กันนะครับนี่นะตวรรษแรงเกินอยากเล่นชิงช้าจังเลยโอ้โหยลืมปล่อยว่าตัวหนักในหนึ่งออกกําลังกายสักหน่อยฮึบฮึบโอ้ยได้เวลาฟิตร่างกายโอ้โอ้โอ้ยหนักการเดินช้อปปิ้งแบบ2021 ชื้อปึ๊บมานี่เธอรู้ไหมลูกค้างบ้านเขาไปเล่นต๋อวันเตยโอุ๊ยเจ็บปึบปึ๊บอ๋อฮอยเป็นอะไรจะไงเนี่ยโอ๊ยโอ้ยปึ๊บปว๊บได้เวลาด้อเนาะปึ๊บวันนี้ผมจะมาสอนปัดจักรยานในห้องอ้โอ้ยพังพังพังนี่คนโดนรถไปเป่าไม้มีไว้พุ่งชนรีดแน่มุงทนสารากับปลาลาเจอกันเฮ้ยเพื่อนไม่ได้เจอกันนานแทงหน่อยเฮ้ยให้เพื่อนรถมึงอ่ะดูดิอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดซับสไคร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ